สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาจีนกับ Chineseaholic วันนี้เรามาเรียนคำว่ามู่เฉียนกับเซียนใจกันค่ะ เซียงถงเตียนจุดที่เหมือนกันก็คือ ทั้งสองคำเป็นคำนามบอกเวลาหมายถึงเวลานี้ตอนนี้ โดยทั่วไปสามารถใช้แทนกันได้ ตัวอย่างประโยคเช่น
至少目前，现在可以这么说，没有证据表明黑猩猩或儿童可以这样做。
ปู้ถงเตียน จุดที่แตกต่างกันก็คือคำว่ามู่เฉียนโดยทั่วไปเน้นช่วงเวลาตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนถึงตอนนี้ ตัวอย่างประโยคเช่น
到目前为止，事情还没有变化。
คำว่าเซียนใจเน้นช่วงเวลาหนึ่งหรือจุดเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ และยังสามารถเปรียบเทียบกับอดีตได้ด้วย ตัวอย่างประโยคเช่น
我现在就去。
ข้อที่ 2 คำว่ามู่เฉียนไม่สามารถใช้คู่กับคำบอกเวลาที่เฉพาะเจาะจงได้ คำว่าเซียนใจสามารถใช้ร่วมกับคำบอกเวลาที่เฉพาะเจาะจงได้
现在是北京时间上午10点钟。
เข้าใจแล้วใช่ไหมทุกคน งั้นลองทำแบบฝึกหัดดูนะ แล้วมาพิมพ์คำตอบไว้ในคอมเมนต์ใต้โพสต์กันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดบทเรียนใหม่ๆกันนะ今天我走了再见。